พระราชนัดดาในรัชกาลที่สี่ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส เป็นพระโอรสพระองค์สุดท้อง ในสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช ประสูติแต่หม่อมเล็ก ภาณุพันธุ์ ณ อยุธยา ประสูติเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ เมื่อแรกประสูติมีพระอิสริยยศที่หม่อมเจ้าจิรศักดิ์สุประภาสภาณุพันธุ์ มีพระโสธรเชษฐาสี่พระองค์ได้แก่ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารำไพประภา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอภัสรวงศ์ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้านรเศรษฐสุริยลักษณ์ หม่อมเจ้าจิรศักดิ์สุประภาสเติบโตในพระบรมมหาราชวัง จนอายุได้เจ็ดปี จึงย้ายมาอยู่กับพระบิดา ต่อมาสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช ทรงนำพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาสมาถวายเป็นบุตรบุญธรรม ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งไม่มีพระราชบุตรกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ด้านการศึกษา ทรงเข้ารับการศึกษาเบื้องต้นที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เลขประจำตัวนักเรียน ทศ สามศูนย์สองสอง หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทุ่มเทความรักและเอาพระราชหฤทัยใส่เหมือนพระราชโอรสแท้ๆ ทรงอุปถัมภ์ให้ศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส ทรงมั่นกับมณี เซเนียร์ บุนนาค สุภาพสตรีลูกครึ่งไทยอังกฤษ นักเรียนทุนกพ ซึ่งกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ส่วนพิธีเสกสมรสจัดขึ้นสถานทูตไทยในกรุงลอนดอน โดยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงเป็นองค์ประธาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อหม่อมมณีตั้งครรภ์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนาม ศักดิเดช จากพระนามาภิไธย ประชาธิปกศักดิเดช เพื่อใช้เป็นชื่อราชสกุล แต่ทางรัฐบาลจอมพลแปลกพิบูลสงคราม และคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รัชกาลที่แปด ได้คัดค้านว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส ทรงอยู่ในราชสกุลภาณุพันธุ์ ณ อยุธยาอยู่แล้ว โดยมีเหตุผลเกี่ยวกับสิทธิ์ในการสืบสันตติวงศ์และเรื่องอื่นๆที่สืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยเหตุนี้จึงใช้ชื่อสกุล ศักดิเดชน์ ภาณุพันธุ์ ณ อยุธยาแทน พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส มีพระโอรสสองคนได้แก่ หม่อมราชวงศ์เดชนศักดิ์ ศักดิเดชน์ ภาณุพันธุ์ หม่อมราชวงศ์ทิม ศักดิเดชน์ ภาณุพันธุ์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส ทรงสมัครเข้าร่วมกับกองทัพอังกฤษ เป็นนักบินของหน่วยงาน เอ ที เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานขนส่งทางอากาศของกองทัพอังกฤษ เมื่อเดือนกันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส ทรงขับเครื่องบินเพื่อนำไปส่งที่ท่าเรือ เกิดหมอกลงจัด ทรงขับเครื่องบินชนภูเขา สิ้นพระชนม์ขณะพระชันษาได้ ยี่สิบห้า ปี ภายหลังจากพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส สิ้นพระชนม์ได้หกเดือน หม่อมมณีภาณุพันธุ์ ณ อยุธยา ได้สมรสใหม่กับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภัสรวงศ์ ซึ่งเป็นเชษฐาแท้ๆของพระองค์เจ้าจิรศักดิ์สุประภาส และมีบุตรคือ หม่อมราชวงศ์อรมณีภาณุพันธุ์ แต่ก็หย่าร้างกันในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ต่อมาได้สมรสกับนายแพทย์ประชา สิริวรสาร และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้า เป็นคุณหญิงมณีสิริวรสาร เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คุณหญิงมณีสิริวรสาร เสียชีวิตเมื่อต้นเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง